การถวายทานนี่ รักษาศีลเจริญภาวนาจะมีผล เมื่อบุคคลนั้นเจริญญาณ ไปถึงปฏิสังขาญาณ คือญาณพิจารณาไตรลักษณ์โดยละเอียดญาณที่10ของวิปัสสนา ตรงนี้เนี่ยการให้ทานจะมีผล ถ้าบุคคล สะสมทานบารมีมาเป็นส่วนมากเขาจะเกิดไตรลักษณ์เขาจะบรรลุธรรมจะสว่าง ในไตรลักษณ์คือความไม่เที่ยง บุคคลที่มากด้วยการให้ทานจะเห็นความไม่เที่ยง จะบรรลุธรรมในไตรลักษณ์ข้อที่1และถ้าบุคคลนั้นสั่งสมศีลบารมีและนั่งสมาธิมาเป็นอันมากบำเพ็ญฌานมา เมื่อเกิดญาณนี้บำเพ็ญบารมีถึงญาณปฏิสังขาญาณนี้เขาจะเกิดทุกขังจะเห็นทุกข์ มีปัญญาเห็นทุกข์แล้วก็ ประหารกิเลสในการเห็นทุกข์ เป็นตัวนำคือไตรลักษณ์สามเห็นอะไรก็ได้แต่ถ้าบุคคลนั้นฟังเทศเจริญปัญญาพิจารณาธรรมะเจริญปัญญามานี่ ก็จะเห็นอนัตตา ดังนั้นอนิจจังทุกขังอนัตตาเปรียบเสมือน ถ้าแก้วใบนี้มีน้ำอยู่มีรูรั่ว3อัน ไม่ต้องเห็นทั้ง3รู เราเห็นว่าน้ำมันรั่วมารูนี้2รูนั้นไม่ต้องไปเห็นก็ได้มันจะเชื่อมถึงคือรั่วเหมือนกันเรียกว่าเห็นถูกคือเห็นไม่เที่ยงเห็นเป็นทุกข์เห็นอนัตตาการบำเพ็ญทานการนั่งสมาธิการเจริญปัญญาก็จะมีผลในการ ประหารกิเลสในการตรัสรู้ธรรมในมรรคเบื้องสูงตรงนี้ด้วย เห็นไหมทานศีลภาวนานี่ จะเกี่ยวเนื่องกับเราตลอด ญาณที่3จะข้ามไปญาณที่4จากสมสนญาณถึงอุทพยญาณ ตรงนี้ก็ต้องมาดูอีกถ้าบุคคลปฏิสนธิด้วยเหตุ2ก็จะข้ามญาณ4ไม่ได้เป็นอาภัพบุคคลเสียโอกาสแต่ถ้าบุคคลนั้นปฏิสนธิจิตด้วยเหตุ3คือทานศีลภาวนาก็จะข้ามผ่านญาณนี้ได้ขึ้นไปสู่ญาณที่สูงได้ อันนี้คือญาณวิเศษในพุทธศาสนาดังนั้น การให้ทานก็มีผลติเหตุกบุคคลจากญาณ3ไปญาณที่4จากสมสนญาณสู่อุทพยญาณต้องอาศัยเหตุ3ถ้าไม่ครบก็ไปต่อไม่ได้ต้องบำเพ็ญแล้วก็รอชาติหน้าน่าเสียดาย ทีนี้เมื่อมาถึงปฏิสังขาญาณคือญาณที่10ในวิปัสสนาที่จะบรรลุที่จะสว่างก็ต้องไป เช็ค ทานศีลภาวนาอีกทานจะเห็นความไม่เที่ยง ศีลสมาธิจะเห็นทุกข์ปัญญาจะเห็นอนัตตา และพอพ้นญาณนี้ไป ไปสู่สังขารุเบกขาญาณมีการวางเฉยในสังขารอย่างยิ่ง จะข้ามไปวิปัสสนาชั้นสูงก็ต้องมาเช็คอีกทีนี้ ถ้า ไปทำอนันตริยกรรม5จะผ่านไม่ได้เลยติดเลย ที่ว่าทำอนันตริยกรรมน่ะบรรลุธรรมไม่ได้คือตรงนี้คือจะข้ามโคตรจากปุถุชนไปสู่อริยชนไม่ได้ อย่างพระเจ้า อชาตศัตรู ทำปิตุฆาต ฆ่าบิดาคือพระเจ้าพิมพิสาร แล้วกลับมาสำนึกได้ ได้ไปฟังสามัญญผลสูตรขององค์พระศาสดาที่ได้ทรงแสดงองค์พระศาสดาแสดงสามัญญผลสูตรนี้ จริงๆแล้วถ้าพระเจ้าอาชาติศัตรูไม่ทำปิตุฆาตจะบรรลุธรรมเลย หลังจากจบสูตรนั้น พระเจ้าอาชาติศัตรูนี่ฟังเทศเกิดปัญญาสว่างสว่างพอมาถึงจุดนี้จะข้ามจากปุถุชนไปอริยชนนี่ติดตรงนี้ไปไม่ได้ น่าเสียดายมากขนาดฟังธรรมเฉพาะพระพักกับองค์พระศาสดาแต่ติดอนันตริยกรรมและก็แก้ไขไม่ได้จึงต้องไปตกนรกอยู่อีก 60,000 ปีในขณะนี้ อันนี้พระพุทธองค์ทรงตรัสเอง แต่การถวายทานทำบุญการกลับมาสำนึกได้ในศาสนานี้ก็ไม่ไร้ผลจะได้ไปเกิดเป็นพระปัจเจกในกาลข้างหน้าอีกยาวนานโน้นที่ได้แสดงไปแล้ว ดังนั้นอนันตริยกรรม5ก็จะมีผลเมื่อจะบรรลุธรรมเป็นพระอริยเจ้า และมีอีกอย่างหนึ่งคืออริยูปวาทกรรม คือกรรมที่ล่วงเกินพระอริยเจ้าด้วยวาทะวาทะก็คือด้วยปากของเราด้วยคำพูดของเราที่ไปล่วงเกินต่อพระอริยเจ้า บางครั้งก็เป็นโยมแต่มีคุณธรรมข้อนี้ก็ถือว่าล่วงเกินนะดังนั้น จึงต้องสำรวมอย่างยิ่งเพราะมันจะมีผลเสียกับเราถ้า ยังมีชีวิตอยู่ก็ไปขอเขามาถ้าศัตรูอยู่อาทิตย์นั้นก็ไปตรงนั้นถึงจะตกได้ แล้วก็จะผ่านเข้ายานชั้นสูงได้ อันนี้เป็นความรู้เพิ่มเติมในพุทธศาสนาว่าทานศีลภาวนาหรือการทำอนันตริยกรรมมีผลกับการ เจริญญาณในพุทธศาสนาอย่างไรเมื่อทราบแล้ว ก็ขอท่านทั้งหลายจงเป็นผู้สำรวมด้วยกายวาจาใจ ตาหูจมูกลิ้นกายใจเรียกว่าอินทรีย์สังวรศีลเมื่อมีการสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้ว ก็เรียกว่าเป็นนักปฏิบัติในความเป็นปกติในการใช้ชีวิตคุณธรรมอันยิ่งของท่านทั้งหลายก็จะเจริญขึ้นเจริญที่สุดถึงพระศาสดาทุกประการเถิด